สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ford T6 นะฮะ ปีประมาณ 2012 อาการที่มาคือระบบเซ็นทรัลล็อคกดไม่ได้นะครับ จากหน้าจอ เดี๋ยวช่างชี้เลยฮะ ที่มามี 2 อาการนะครับ 1 ตัวเซ็นทรัลล็อคกดล็อกไม่ได้นะครับ กดคลายล็อกก็ไม่ได้นะครับ ไฟผ่าหมากก็กดไม่ติดนะครับ อันนี้เราทำการแก้ไขให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ช่างทดสอบฮะ
แก้ไขแล้วนะครับ
อย่างที่แก้ไขนะครับ เดี๋ยวทดสอบฮะไฟผ่าหมากใช้ได้ไหมครับ ไฟผ่าหมากใช้ได้นะครับ
ใช่แล้วครับ
เซ็นล็อกใช้ได้นะครับ
สถานะโชว์ครับว่าล็อก
นี่ฮะสถานะโชว์ด้วยนะครับ
คลายล็อกครับ
คลายล็อกครับ ล็อกครับ
ล็อกครับ
นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Ford Ranger นะครับตัว T6 นะครับเจออาการแบบนี้เรารับซ่อมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 0812811259 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ